สวัสดีค่ะ ได้เวลาใส่ใจดูแลสุขภาพกับอโรคาวไรตี้แล้วล่ะค่ะ พฤติกรรมซ้ำๆจากการทำงาน อย่างการก้มๆเงยๆ เพื่อเก็บดอกมะลิในสวนที่มีพื้นที่กว่าหนึ่งไร่ของแขกรับเชิญในวันนี้ของเรา เป็นสาเหตุสำคัญของอาการปวดเรื้อรังบริเวณหัวเข่าและหลัง ซึ่งเธอต้องทนทรมานมานานหลายปี แต่วันนี้เธอได้เจอกับทางออกของปัญหาสุขภาพดังกล่าว ที่ทำให้เธอสามารถทำงานที่รักได้อย่างมีความสุข ไร้ซึ่งความอ่อนเพลีย และอาการปวดเรื้อรังค่ะ ไปติดตามรายละเอียดจากคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แป๊ว
จ้าสวัสดีจ้า
ที่เราเห็นสวนมะลิใช่ไหมคะ ด้านหลังนี่ของพี่แป๊วหมดเลย
จ้า อันใช่จ้ะอันนี้ใช่
แล้วพี่แป๊วดูแลเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะโอ้โห
จ้ะ
ถ้าเวลาตอนคือเราต้องขึ้นตื่นขึ้นมาเก็บทุกเช้าหรือเปล่าคะ
ทุกเช้าจ้ะ
ตื่นสักกี่โมงคะที่เก็บช่วงเก็บมะลิ
ก็มันก็ประมาณเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าเขาจะมีแบบเป็นตุมๆหรือว่าเป็นเป็นดอกบานนะคะ
จ้ะ มาเอาดอกตูมที่มันขาวอะ
เอาดอก อ๋อ ที่ว่าเราเอาไปร้อยมาลัย
จ้ะ
ใช่ไหมคะทำคือเราทำเองแบบนี้เนี่ย ช่วงก่อนหน้านี้เห็นว่า โอ้โห แทบไม่ไหวเลย
ปวดหลังปวดเอวไปหมดเลย
ปวดหลังคือต้นมันเตี้ยเนาะ
ต้องก้มอยู่ตลอด
คือแบบว่าลักษณะเนาะเวลาที่เราต้องเก็บเราต้องเก็บ คือเราก็ต้องก้มแล้วโอ้โหมันตั้งกี่ต้นละเนี่ยเนาะพื้นที่ขนาดนี้นะคะ
ใช่
หลังปวดแล้วเข่าปวดด้วยไหมคะ
ปวดจ้ะ
ปวดเข่าด้วย
จ้ะ
แล้วเวลาที่เราปวดปวดนี่เราได้ไปหาหมอบ้างไหมคะ
ไม่เคยได้ไปเลย
เอาทำไมอะทนเอาอย่างนี้เหรอ
ทนเอา
หาอยู่หายาทานไหมคะ
ก็หายาแก้ปวดกันเฉยๆอะช่วงนั้นอะ
คือแล้วเราก็ทานยาแก้ปวดเป็นว่าเล่นเลย ทานปกติทานทุกวันไหมคะ ถ้าเกิดเวลาปวดปวด
แต่ส่วนมากจะจะทนเอาไม่ค่อยได้ทานอะไรยาแก้ปวดอะ
แล้วอาศัยว่านอนพักเอาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่จ้ะ
แล้วตอนเช้าก็ต้องทำอีก มันก็เท่ากับเหมือนเหมือนเราเป็นแผลหรือว่าเราช้ำในเนอะแล้วไปทุบมันซ้ำๆทุบมันซ้ำๆมันก็ไม่หายสักที ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อย
ไปไปอยู่เรื่อยๆแหละ
โอ้ยเป็นผู้หญิงอดทนนะหญิงไทยอดทนจริง ๆ นะคะ แล้วมาเจอน้ำเห็ดได้ยังไงเอ่ย
ก็ฟังในวิทยุนะ
พอฟังปุ๊บแล้วซื้อเลยเหรอ
โทรเลย โทรสั่งเขาซื้อ โทรให้เอามาให้เลย
โอ้โห อะไรไปโดนใจให้เราแบบโอ้โหต้องโทรแล้ว อะไรที่แบบเรา
ก็อยากจะลองอ่ะ
อยากลอง
ก็ว่าดีอะ
แสดงว่าก็จริง ๆ ก็อยากอยากหายแหละ ไม่อยากทนปวดหรอกเนาะนะคะ พอได้ลองน้ำเห็ดแล้วเกิดอะไรขึ้น
ทีแรกเลยกินไปอะไข้เลยแหละ
คือมันขับเนาะขับออกเป็นไข้เป็นไข้เป็นไข้อยู่
เป็นไข้อะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเลย แล้วก็พออาทิตย์หนึ่งไปไข้เริ่มดีขึ้น
จ้ะ
และอาการ
มันก็ค่อยๆเบาทุเลาลงก็ปกติทีนี้ก็ทำประจำแหละทำตามปกติเนี่ยแต่เนี้ยมันรู้สึกว่าอีตอนว่าทำไมทำไม่เหนื่อยทำได้เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ไปรู้สึกเอาตอนขวดที่เท่าไหร่คะ
ก็ขวดแรกเลยแหละ
ขวดแรกเลย คือหลังจากที่มีไข้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่าไข้เริ่มลด อาการปวดเริ่มหาย แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ปกตินี้ต้องเหนื่อยแล้วนะทำขนาดนี้
เหนื่อยโอ้โห
เราทำงานแข่งกับเวลาขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดร่างกายเราไม่ไม่พร้อมจริง ๆ ไม่ได้จริงๆเนี่ยมันก็ทำทำได้ยากนะคะ วันนี้ค่ะ ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมามอบให้กับพี่เปาด้วยนะคะนั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ ร่างกายพี่เปาจะได้ สามารถทำงานแข่งกับเวลาแบบนี้ได้อีกนานๆเลย มีพละกำลังนะคะ แล้วก็แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ
จ้ะ
ขอบพระคุณพี่แป๊วค่ะ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
ในเมื่ออาชีพที่รักต้องใช้แรงกายอย่างหนักหน่วง ดังนั้นก็อย่าละเลยที่จะดูแลเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089 071 8889